ก็เชื่อมต่อกับโปรแกรมนี้ไม่ได้ ผมก็เลย ไว้เอาไว้คุยกันพร้อมๆกันแล้วกัน ค่อยๆทำไป ถ้าผมพูดมันก็อาจจะพูดสองครั้ง ผมเห็นตัวหนึ่งน่าสนใจ ไอ้งานคุณ คุณมีวิชาโครงงานด้วยใช่ไหม ตอนแรกผมคิดว่าคุณว่างวันจันทร์ที่ผมขอดูตารางเรียนคุณ ปรากฏว่าอ๋อทำไมมันเรียนน้อยจังวะทำไมผมสอนเยอะผมเลยไปนั่งดูอ๋อตารางเรียนมันเป็นของเฉพาะอะไรนะ วิชาในสาขาวิชานอกนอกโปรแกรมไม่มีผมเห็นตารางเรียนคุณแล้วก็แน่นพอสมควรนะ ในนี้ ไอ้เนี่ยวิชาวิชาโครงงานมันทำอะไรวิชาโครงงาน ใช่ไหม ทำชิ้นงานทำโปรเจกต์นี่เนาะพูดง่ายๆคือทำโปรเจกต์นี่แหละ ใช่ไหมใช่ไหม แล้วบวรบวรนัทมีเรื่องอะไรทำโปรเจกต์ทำอะไร ทำเรื่องอะไร อืมตรวจวัดความสูง ครับ ไม่ใช่ที่ที่ผมหยิบหยิบ topic นี้ขึ้นมาคุยกันเช้าวันนี้เพราะว่า มีนักศึกษา รหัสหกสามกลุ่มมหกเขาให้ผมเป็นที่ปรึกษา ตอนนี้ก็ ก็คุยทางไลน์กันทุกวันเนาะคือกลุ่มกลุ่มนี้ผมผมสอน พี แอล ซี เขาเมื่อ เมื่อคอร์สที่แล้ว แต่กลุ่มคุณได้เรียน พี แอล ซี คอร์สนี้ เขาก็เลยให้ผมไปช่วยเป็นที่ปรึกษาผมก็เลยอ้าว ถ้าอย่างนั้นก็จับกลุ่มกันเลยแล้วกันผมจะได้คุยครั้งเดียวแล้วผมจะได้ ให้คำปรึกษาครั้งเดียวนะครับจะได้ช่วยแก้ปัญหาครั้งเดียวเลยนะก็นัดกันทุกวันพุธนะครับทุกวันพุธ ผมก็ ผมผมก็ให้ topic เข้าไปดูในหลายเรื่องนะครับในหลายเรื่อง ที่ที่ที่เล่าให้ฟังนี่ไม่ใช่อะไร วิชาโครงงานวิชาชีพของของนักศึกษาที่ผมดูแลอยู่กลุ่ม กลุ่มที่เป็นไฟฟ้า เขาทำโปรเจกต์เกือบเสร็จแล้วนะ วิชาวิชาโครงงานนี่มีทั้งหมดสี่หน่วยกิต เขาทำผมให้เขาทำโปรเจกต์ ตั้งแต่เทอมที่แล้ว ครึ่งภาคเรียนเนี่ยโปรเจกต์เขาน่าจะ สอบเสร็จสมบูรณ์ ปลายภาคเรียนก็เป็น เป็นเล่ม รายงานโครงงานวิชาชีพฉบับสมบูรณ์ อย่างกลุ่มของคุณนี่อาจจะเริ่มต้นช้า พอเริ่มต้นช้ามันจะมีผลปลายภาคเรียน ชิ้นงานเรา เสร็จไม่ทัน พอเสร็จไม่ทันเราคิดที่จะไป ใช้ หัวข้อโปรเจกต์ของเราเนี่ย เพื่อเป็น เป็นประตูทางผ่านไปเรียนต่อในระดับปริญญาตรีหรือไปเรียนต่อที่ที่ที่อื่นๆมันทำไม่ได้ มันทำไม่ทัน เพราะว่า อย่างของอย่างของ อย่างของที่ศูนย์สุรนารายณ์นะครับคณะวิศวะเนี่ยเขาจะ เขาจะให้ นักศึกษาของเราเนี่ยเอาโปรเจกต์ไปไปโชว์ มีเรื่องเข้าไปประกวด กลุ่มที่เข้าไปประกวดเนี่ยเขา รับโควต้าเข้าไปเรียนต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็เลือกสาขาได้เกือบทุกสาขาในคณะวิศวกรรมศาสตร์ อันนี้อันนี้เล่าให้ฟัง ผมก็เลยให้นักศึกษาของกลุ่มผมที่เป็นไฟฟ้ากำลังรหัสหกสามเนี่ยทำโปรเจกต์ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ โดยผมแบ่งเวลา ส่วนหนึ่งมานั่งคุยกับเขาแล้วก็กำหนดหัวข้อให้เขาแล้วก็ให้คำปรึกษาเขา ให้คำปรึกษานี่ส่วนใหญ่ก็คือช่วยเขาแก้ปัญหานั่นนะครับ ผมผมพาทำโปรเจกต์ผมไม่ให้นักศึกษาทำโปรเจกต์ หลายคนตกใจว่าอะไรคือ พานักศึกษาทำโปรเจกต์ผมไม่ได้ให้นักศึกษาทำโปรเจกต์ ไม่ได้ให้ทำผมพาทำ แตกต่างกันนะผมมาทำในลักษณะที่ว่าเขาทำไปถ้ามีปัญหาผมก็ช่วยเขาแก้ ส่วนไหนไม่มีปัญหาเขาก็ทำเข้าไป นะครับแล้วก็ทำแล้วต้องรายงานทุกสัปดาห์ ทุกสัปดาห์เนี่ยรายงานทุกสัปดาห์เลยนะครับ มีความคืบหน้าไปถึงไหนก็จะมีคะแนนให้ ออกเป็นเกรดเลยฮะวิชานี้ออกเป็นเกรดเลย มันจะแอบอยู่ในวิชา เทคโนโลยีไฟฟ้ากำลังสมัยใหม่ อย่างของคุณเนี่ยวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้ากำลังสมัยใหม่ผมหยิบ topic ขึ้นเป็น บน Arduino นะครับแต่กลุ่มของไฟฟ้า กำลังที่ผมสอนอยู่เป็น เตรียมโปรเจกต์ก็คือทำโปรเจกต์นั่นแหละฮะทำโปรเจกต์ แต่ ให้ส่งงานในลักษณะที่ อย่างถ้าทำโปรเจกต์เกี่ยวกับกลุ่มที่เป็นเซ็นเซอร์ก็จะเอาเซ็นเซอร์นั่นแหละมาเล่าสู่ฟังว่านั่นคือใน ตัว เทคโนโลยีไฟฟ้ากำลังสมัยใหม่ จะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างวุฒิพงศ์นี่ทำโปรเจกต์เรื่องอะไรวุฒิพงศ์ วุฒิพงศ์ได้ยินสายไหมฮะ อยู่ในสายไหม
ได้ยินครับอาจารย์
ครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนตอนนี้
เป็นงานวัดความต้านทานอยู่หนองระเวียงครับคอมที่บ้านใช้ไม่ได้
อ๋อแล้วคุณจะไปใช้คอมที่ไหนตอนนี้
ใช้ที่หนองระเวียงครับ
ใช้ห้องไหน
ห้อง ข้างห้องพักครูอะครับอาจารย์
มีตอนนี้มีคนใช้ไหม
มีครับแต่ว่าผมมาคนเดียวเขาเลยให้เข้ามาใช้ได้ครับ
ครับโอเคโอเคโอเคอาจารย์เขาสอนอยู่ตอนนี้มีอาจารย์อะไรอะไรอะไรสอนอยู่ที่นั่น
มีอาจารย์อัดครับที่เขาจะเข้ามาสอนห้องคอมครับ
โอเคโอเคโอเค ดีมากเปิดเปิดดูก่อนเปิดดูก่อนของของคุณเปิดดูเปิดเลือกเลือกเครื่องได้เลยนะว่าเครื่องนั้นลงโปรแกรมไปแล้วดูก่อน บางเครื่องยังไม่ลงโปรแกรม
ครับ ครับเดี๋ยวเปิดหาไล่ดูครับ
ครับลองเปิดไล่ดู นะครับ อ่า เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะเพื่อนเพื่อนเปิดเครื่องมีใครอยู่กับคุณไหมวุฒิพงศ์หรือว่าอ๋อพุ่งคู่วุฒิพงศ์แจ้งว่าอยู่คนเดียว พรพัฒน์พรพัฒน์อนันต์ มีหัวข้อโปรเจกต์แล้ว พรพัฒน์
ครับอาจารย์
มีหัวข้อโปรเจกต์แล้ว
มีแล้วครับ
ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร
เอ่อเกี่ยวกับเรื่องเป็น เกี่ยวกับเรื่องระบบจ่ายน้ำมันครับอาจารย์แต่ว่าจะเป็นการออกออกแบบเองแล้วก็ต้นทุน จะเน้นไปทางแบบว่าออกแบบเองทำเองแล้วก็ต้นทุนต่ำกว่าราคาท้องตลาดอะไรเงี้ยครับ
วัดยากเนาะ วัดยากมาก
ครับ
ต้นทุนต่ำกว่าท้องตลาดวัดยากมากเพราะว่าเราไม่ได้รวม ไม่รวมเวลาตั้งแต่เริ่มเราศึกษา ไม่เริ่มเริ่มตั้งแต่ค่าแรงเราไม่ได้คิดตั้งแต่ตั้งแต่นั้น ต้นทุนต่ำเนี่ยยากในระดับเรา มันทำไมต้องเป็นหัวจ่ายน้ำมัน
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่เพราะว่าเพื่อนคุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนแบบเออสนใจ ผมก็ไม่ได้ขัดอะไร
จ่ายน้ำมันอะไร
น้ำมันยังไม่แน่ใจครับอาจารย์ตอนนี้ เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าจะเอาอะไรเอาน้ำมันอะไรมาใส่
หัวจ่ายน้ำมันปกติหัวจ่ายน้ำมันมันใช้เซ็นเซอร์อะไร ปกติหัวจ่ายน้ำมันใช้เซ็นเซอร์อะไรเช็คดูว่าน้ำมันมันเต็มถังแล้ว
เหมือนจะเป็นการคำนวณปริมาณน้ำมันหรือเปล่าครับอาจารย์ เพราะว่าปกติถ้ามันเต็มก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำน้ำน้ำมันไหลไปในท่อ
อ๋อ มีเซ็นเซอร์ด้วย
ใช่ครับต้องรู้ใช่ไหมครับต้องต้องต้องรู้ว่าต้องใช้เซ็นเซอร์อะไรปัญหาอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นวัตถุไวไฟ เซ็นเซอร์ที่ใช้ในการหมุนทั่วไปมันเกิดมอเตอร์ generator นะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น flow sensor ก็ตาม มันหมุนนี่แปรงถ่านมันสัมผัสเปิดประกายไฟหมดเลย
เซ็นเซอร์อะไรวะ
ได้แค่คิดได้แค่คิด เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิธีวิธีทำโปรเจกต์ของผม นี่นี่คือวิธีพาพานักศึกษาทำโปรเจกต์ของผม คือผมผมทำโปรเจกต์ครับอาชีพผมเนี่ยเป็นคนที่ทำนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์นะครับ นอกจากอาชีพสอนแล้วนะครับถ้าคุณสังเกตดูโต๊ะด้านหลังผมเนี่ยด้านข้างๆผมเนี่ย รกมากนะครับถ้าจะเนี่ยมีครบทุกอย่างนะฮะด้านนี้มีบอร์ด Arduino ทั้ง Wi-Fi มีจอ scope มี power supply มีหัวแรงพร้อมทำงานเลยฮะนี่โต๊ะทำงานผม โต๊ะเล็กๆที่อยู่ข้างๆผมเนี่ย สร้างนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์มาเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงให้คำแนะนำคุณได้นะครับ จึงมีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็น advisor ผมเนี่ย เยอะ คิดใหม่ โอเคผม ผมติ๊กเลยนะฮะน่าเป็นห่วง หาใหม่ครับ ถ้ายังไม่เริ่มต้น โอเค วันนี้กลุ่มคุณมีโอกาสดีมากเลยนะครับเดี๋ยวผม ให้แนวทางแล้วกัน ผมไล่ไปเลยนะครับ บวรนัทนะครับ เดี๋ยวผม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 ตรวจสอบการสื่อสารก่อนนะครับจะได้รู้ว่า ใครมาผมจะได้เรียกชื่อได้ถูก ขอเช็คขอเช็ค sound นะครับเช็ค sound sound check ครับสวัสดีครับทุกคนครับแหมลืมเช็คเสียง สวัสดีครับสวัสดีครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยตอนนี้เหนื่อยตอนนี้เราจะสบายตอนหน้านะครับสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวท้ายๆชั่วโมงเราจะมาเก็บงานนี้นะครับเดี๋ยวเราคุยเรื่องเรื่องโปรเจกต์กันสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวท้ายชั่วโมงจะมาเก็บส่วนที่เรายังขาดไปในช่องว่างนี้นะครับพอดีเห็นเพื่อนเราไปที่ศูนย์หนองระเวียงก็ไม่อยากให้ไปฟรี เผื่อเขา run โปรแกรมเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนเลยนะครับพุทธิพงศ์นะครับ ไปดูไปดูน้องๆเด็กๆเราอ่อนที่หนองระเวียงบอก ผมขับรถผ่านไปโรงอาหารยังไม่เปิดเลยจะมีเด็กๆเราอ่อนที่ไหนมา เขาตั้งใจให้ให้เราไปเรียนที่ศูนย์หนองระเวียงเพื่อจะได้ดูเด็กบัญชีเด็กบริหารเด็กธุรกิจการตลาด ไม่มีนะฮะตอนนี้มีแต่ป่า ผมเลยต้องกลับ จากศูนย์หนองระเวียงเมื่อเช้ามาออนไลน์ที่สถานีของผมอันนี้เทียบครับอยู่ในสายไหมครับ
นิเทศไปหนองระเวียงครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเอาเฉพาะคนที่มานะครับเดี๋ยวเฉพาะคนที่มา ถ้าไม่ไม่ไม่มาไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวสัญญาณจะซ้อนกัน ต่อเลยครับ
ณัฐวุฒิมาครับ
นิติมาครับอาจารย์
กิตติศักดิ์มาครับอาจารย์
บวรนันท์อยู่นะ
อนุวัฒน์อยู่ครับ